ถึงพระนิพพาน ด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ อันนี้จะได้กราบนิมนต์ ท่านพระอาจารย์คมสันท่านเจ้าคณะตำบลหนองบัวดง อยากกราบนิมนต์ท่านได้พูดคุยกับพวกเราหน่อยหนึ่ง ท่านบอกว่า ไม่เอาท่านว่า ท่านก็เลยว่า นิมนต์อาจารย์เลยเหมือนกัน ขออนุญาต เปิดแมสหน่อยหนึ่ง นะมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระ อาจารย์ ขอเจริญพรญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญ ร่วมในการเดินทางในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ สาธุ ครับขอโอกาสท่านพระอาจารย์ ขออนุโมทนาครับท่านทั้งหลาย เอาวางมือลงซะ อันนี้เราได้มาทำภัตกิจที่ วัดหนองบัวดง โดยท่านเจ้าคณะตำบล ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็ไปเดินธุดงค์กับพวกเราเกือบทุกปีนะครับ ขึ้นเขาเข้าป่า ไปภาคใต้ไปภาคเหนือ ในเขตศิลาลาด เจ้าคณะตำบลนี้ครูบาอาจารย์เขาจะเรียกว่าเกือบทุกรูป ก็ไปร่วมจาริกไปธุดงค์ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจให้กับ ผมในการทำงานในการเผยแผ่ คือถือว่าท่านเป็นผู้ให้โอกาสและก็เมตตา การที่ครูบาอาจารย์ท่านไปด้วยเนี่ยต้องให้ใจนะครับ งั้นพวกเราเนี่ย เราจะไปหาใครเราจะไปไหนมาไหน เราจะต้องมีความศรัทธา และความรู้สึกในการที่พวกเราได้ร่วมเดินทางเนี่ย มันต้องยอมลำบากยอมทุกข์ แล้วก็ต้องอยู่ในกฎในระเบียบ แล้วก็ต้อง จะเรียกว่า ไม่ใช่ว่า เป็นครูบาอาจารย์เราทั้งหมดแต่ว่าเราก็ต้องเชื่อฟัง ในกฎในระเบียบในกติกา พระอาจารย์ท่านเป็นพระมหาเถระ แต่ว่าท่านก็ยอมไป ทุกข์ไปยากไปลำบาก ถ้าใครเคยไปขึ้นเขาโลโค ที่ อุ้มผาง ปีนั้นก็คงจะเห็นความทุกข์ความลำบาก ไอ้โลโคนี่มันเป็นตำนานของพระธุดงค์ เดินประมาณ เกือบ 50 ถึง 80 กิโลที่ไม่มีหมู่บ้านคน แล้วก็เดินไปแบบ จะเรียกว่า ลำบากมากต้องขึ้นเขาลงเขา แต่ว่าบางช่วงเราก็ อาศัยอยู่ในเขาอาศัยอยู่ในป่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจระยะทางมันไม่มีกิโลบอก รู้แต่ว่ามันขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา พระอาจารย์ท่านก็ไปสู้ จนถึงอุ้มเปี้ยม โดยเฉพาะปีนั้นลำบากมาก พระอาจารย์เดินออกมาถึงที่หมู่บ้านป่าขาที่อยู่ในเขตอุทยาน เป็นอีกที่หนึ่ง เดินออกมาถึงประมาณ เกือบ 3 ทุ่มอาจารย์ เดินตั้งแต่เช้าออกมาถึงที่นอน3 ทุ่มเนาะ จะเรียกว่ามาแบบทุลักทุเลมากเพราะว่ามันลงเขาแบบชันมาก พอลงเขามาก็มาเดินตามร่องน้ำ กว่าจะผ่านป่าออกมากว่าจะมาถึงที่พักซึ่งก็เป็น สถานที่ที่ไม่ได้เตรียมอะไร ไม่ได้มีอะไรมา ดูแลอำนวยความสะดวก เพราะว่ามันเดินในป่าจริงๆอันนี้ก็คิดเห็นภาพที่ท่านเคย เดินทางด้วยร่วมสุขร่วมทุกข์กัน พระอาจารย์ท่านก็เมตตาทุกงานที่วัด และพี่น้องชาวหนองบัวดง โดยเฉพาะท่านจรูญสาริวันที่แต่ก่อนเป็น นายกองค์การบริหาร เป็น นายกเนาะ นายกของหนองบัวดง ที่ท่านดูแลทำบุญโน่นนี่อะไร แม้แต่ศาลาของวัดดงเก้า ศาลาวัดดงยางที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ที่เป็นศาลา ทำภัตกิจฉันภัตตาหารนะ ก็ท่านสจ.ตอนนี้เป็นสจ.แล้วสจ.จรูญสาริวัน ท่านก็นำพาคณะพี่น้องญาติของท่านเนี่ย ไปสร้างที่จริงท่านอยากสร้างศาลาใหญ่ แต่ช่วงนั้นมันสถานที่ยังไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่าเอาพอได้ใช้ได้ การต่อศาลาเก่าออกก็ ขยายให้มันกว้างขึ้นท่านก็ได้รวบรวมปัจจัยในการไปสร้างศาลาทั้งญาติโยมสมทบตอนนั้นประมาณล้านกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับ สาธุท่านสจ.จรูญนะครับสาธุ แล้วก็ดูแลอุปถัมภ์ มี ทรายที่ท่านปรนนาไว้ ถ้าอยากก่อสร้างอยากอะไร ผมก็ บอกบ่อยจนอายท่านบอกทีไรท่านก็ขนไปให้ทีละ10 ล้อทีละพ่วง บางทีเราได้อะไรบ่อยๆเราก็อายเหมือนกันนะ คือสั่งซื้อแล้วไม่เอาเงินเนี่ยบางทีเราก็ไม่กล้าบางที แต่ว่าท่านก็อยากได้บุญด้วย ก็เลยมีความผูกพันกันมีอะไรก็โทรหาโทรบอกโดยเฉพาะสร้างพระใหญ่ท่านก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกำลัง ในการได้ช่วยในเรื่องการก่อสร้าง เรื่องวัสดุเรื่องอะไรต่างๆท่านก็เข้ามาดูแลช่วย วันนี้ก็เลยได้เดินทางมา เป็นกำลังใจให้กับท่านพระอาจารย์ด้วย และก็เอาบุญมาฝากญาติโยมโดยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมไม่มีโยมมาใส่บาตรมาทำบุญ เพราะว่าส่วนหนึ่งผม คิดว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด ก็เลยไม่อยากให้โยมมารวมมากรวมเยอะจนเกินไป ถ้าโยมสังเกตในเฟซ หรือว่าในกลุ่ม ส่วนหนึ่งผมจะไม่ได้แจ้งเลยบอกว่านอนที่ไหนพักที่ไหน แล้วแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านบางที่ก็ ที่ดงเข่งก็ไม่ได้บอก ที่หนองมะดงก็ไม่ได้บอก บอกก็บอกอยู่แต่บอกแบบไม่อยากรบกวนแบบ ส่วนหนึ่งก็ไม่รู้ว่า เราจะปลอดภัยสำหรับพี่น้องหรือไม่ พี่น้องจะปลอดภัยกับเราขนาดไหนก็ไม่รู้ ก็เลยเพื่อให้เกิดความแบบ เราไม่ต้องรบกวนใครมาก ดูแลกันไป ญาติโยมที่มาทำบุญส่วนหนึ่งก็เป็นโยมพวกเรา โยมที่มาใส่บาตรโยมที่มาฟังเทศน์ ไปที่ไหนกลัวไม่มีใครฟังเทศน์ก็ขนไม่ซี่อยู่วัดมานำก็ได้มีภาพก็ได้สร้างนา สร้างภาพน้ำแน่จังหน่อย โอ้แม่ชีจะได้ประโยชน์กับตอนนี้นะ ตอนมาสร้างภาพนี่แหละ อันนี้ไม่ได้ให้เดินด้วยนะ แต่ก็อยากเดิน เมื่อวานเนี่ยก็มาขอเดิน อาจารย์ก็เลยบอกว่า อาจารย์ไม่ได้อนุญาตให้เดิน แต่ว่าถ้าจะเดินอันนี้อาจารย์ก็แล้วแต่พิจารณา เพราะเมื่อวานนี้ มาขอเดินด้วยขอไปนั่มกับไห้ไปนั่มผู้หนึ่งเอา อยากยางแง่งว่าท่าน โอ้ยอยากไห้ อยากยางจนไห้ พระคุณเจ้าเคยเป็นอย่างนั้นไหม มีแต่ไห้จนอย่าง โอ้ยางยางจนไห้ โอ้ไห้จนอย่าง พระคุณเจ้าเนี่ยโอ้ยกูมาบ่อยากยางจ้ะเนาะกูมาบ่อยากไปจ้ะเนาะ กูมาคือเมื่อยกูตายคักๆไห้สิขี่รถ แต่ว่าแม่ชี ให้อยากย่างเอาเมื่อวาน ข้าน้อยอยากย่างไปนี่อยากย่างไปหอดศิลาลาดก็เอาเพิ่นว่า ขอให้ข้าน้อยได้ย่างแหน่ ข้าน้อยอยากย่างเพิ่นว่าเบิ่งที่ละข้าน้อยให้แล้วเพิ่นว่า เพิ่นยังมาบอกเขาจะได้ข้าน้อยให้แล้วเพิ่นว่า โอ้ยไม่ใหญ่ข่อยว่า ผมก็เลยบอกว่าอาจารย์บอกแล้วว่าไม่ให้เดินถ้าอาจารย์บอกว่าให้เดิน หลายคนก็จะมาบอกอาจารย์ว่าอาจารย์ทำไมไม่ยุติธรรม คนนั้นทำไมให้เดินตรงนี้ทำไมไม่ให้เดิน ถ้ายายจะเดินยายก็พิจารณาเอาเองว่ากัน ว่าจะเล่าฉีเมื่อไว้ เราไปหาหลบอยู่ข้างๆทั้งแก่ พอจะพาออกไปเราก็คอยยาน้ำก้นไปเฉย ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะว่าไปแล้วนะ ก็อยากได้บุญเนาะ แต่ว่าบางทีนี่กลัวไม่สะดวกแล้วก็สถานที่บางที่มันก็ไม่เหมาะ ก็เลยว่าตอนเย็นถ้าอยากฟังเทศเดี๋ยวก็จะให้รถมารับอีก แล้วก็ไปฟังเทศแต่ว่าคืนนี้ยังไม่แน่นะเพราะว่ายังไม่รู้จะนอนที่ไหน เพราะว่าตามโครงการในรอบนี้นี่ อยากจะเดินในป่าช้าอยากจะนอนในป่าช้าอยากจะนอนในป่าให้มากที่สุด เพราะเราสบายมาเยอะแล้ว ไอ้เรื่องฉันนี่ฉันในวัดเพราะว่าหนึ่งมันสะดวก ล้างบาตรห้องน้ำญาติโยมมาทำบุญได้เข้าห้องน้ำด้วย แต่ว่าตอนนอนนี่ถ้ามีแต่พระคุณเจ้าเนี่ยมัน ไม่มีปัญหา ห้องน้ำก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ากว้างที่สุดในโลก ที่นอนก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องจะมีกุฏิไม่มีกุฏิ เพราะเราเนี่ย สามารถอยู่ได้มีกฎมีเต็นท์อันนี้ก็เลยว่าอยากให้เราเนี่ยอยู่ในบรรยากาศของการปฏิบัติในการฝึกตน ให้เกิดความรู้สึกให้มากที่สุด อันนี้มันมีผลกับความรู้สึกมากนะครับ ฉะนั้นพระคุณเจ้าขอให้เข้าใจนะครับทางญาติโยมโดยว่าหนึ่ง ในโครงการในครั้งนี้ ไม่อยากให้อะไรที่มันดูแบบ เกินไปญาติโยมมาเยอะหรือว่ามาจากต่างถิ่นโน่นนี่ เพราะว่าช่วงนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งบางทีเราก็ยังประมาทไม่ได้ โยมนี่ก็บอกตนเองด้วยนะบางทีผมก็ประมาท แล้วหมู่บ้านที่เราจะเดินผ่านนี่ อันนี้เราก็ต้อง ดูแลตนเองนะครับเพราะหมู่บ้านข้างหน้าหมู่บ้านหนึ่ง ไม่ใช่ว่าโยมติดโควิดนะครับ พระติดโควิด ท่านคิดว่าท่านจะรอดไหมฮะ เพิ่งเข้าโรงพยาบาลเมื่อวานมาอย่าง มีพระที่วัดข้างหน้านี่ติดโควิด แต่ท่านก็เข้าโรงพยาบาลแล้ว ฉะนั้นก็เลย เราไม่ประมาทดีที่สุดนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้อะไรที่มันเกิน ที่เหมือนกับ ไปแบบปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยไหมแต่ว่าพวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ยคิดว่าคงไม่มีอะไรพอเราอยู่ แล้วก็ มาเรียบร้อย ทุกรูป ผ่านการตรวจผ่านการคัดกรองนอกจากว่ามันจะหลบในไม่ออกมา อันนั้นก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้เข้าใจว่า พวกเรามาเพื่อฝึกตน มาเพื่ออดทน เราไม่ได้มาเพื่อความลำบาก เราไม่ได้มาเพื่อแสวงหาเอกลาภไม่ได้มาเพื่อที่จะให้ญาติโยมมาทำบุญเยอะๆหรือว่าให้ใครมายกย่องสรรเสริญเรา แต่การปฏิบัติของเรานี่ ในพรหมจรรย์นี้ เราเพื่อที่จะขัดเกลาตนเอง อันนี้ไม่ใช่เฉพาะท่านนะครับแม้แต่ผม การเดินธุดงค์ของผมนี่ในเบื้องต้น ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะพาพระมาเดินเยอะขนาดนี้มีโยมมาทำบุญอะไรยังไงขนาดนี้ แต่ที่ออกเดินทางเพราะอะไร เพื่อรักษาตนเอง เพราะว่าออกพรรษาแล้วมันเหงามันไม่รู้จะอยู่ยังไงมันจะสึก ก็คิดว่าหาวิธีเอาตัวรอด รักษาตัว ก็ไปเดินธุดงค์ไปโน่นไปนี่มันก็เพลินไป แล้วเราได้ฟังเทศจากครูบาอาจารย์ได้ฝึกได้หัดความรู้สึกเราก็ดีขึ้นมา ทำให้เราอยู่ได้การเดินธุดงค์จึงเป็นเครื่องอยู่อย่างหนึ่งของผม มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งเป็น มันเหมือนเป็น มันใช่อะถ้าพูดตรงๆถึงแม้เราจะยังไม่ใช่พระอริยะไม่ใช่พระอรหันต์แต่ความรู้สึกในความเป็นพระของเรามันเต็มที่มากกว่า ที่เราไปนอนสบายไปอยู่สบาย ที่ท่านอยู่สบายนอนสบายก็ไม่ใช่ไปว่าท่านไม่ดีนะครับ ท่านอาจจะมีคุณธรรมมีธรรมะ มีสติปัญญาสูงกว่าเรา เราก็ต้องยอมรับว่าเรานี่ยังหนาด้วยกิเลส ยังมีความโลภ ยังมีความหลงยังมีความโกรธเราจึงต้องออกจากวัดมาเพื่อมาละความโลภ มาละความเห็นแก่ตัว ฉันน้อย ฉันเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อที่จะหากินหาชั้นอะไรที่มันเฟ้อมันเกิน เราจึงอาศัยชาวบ้าน อาศัยศรัทธาญาติโยม เราจึงต้องมาละความโกรธ บางทีมันไม่ได้ฝึก มันไม่ได้หัดมันไม่ได้ข่มจิตข่มใจ เวลาเราอยู่คนเดียวเนี่ยบางทีท่านจะคิดว่าท่านเก่งนะ คืออยู่คนเดียวเนี่ยดีเรื่องไม่เยอะไม่มาก ท่านเคยได้ฟังไหมว่า กรรมฐานขี้โกรธ สันโดษขี้ขอ กรรมฐานนะเข้ากรรมฐานประพฤติปฏิบัติอยู่คนเดียวแต่มันไม่เคยลองอารมณ์อะไรมาก มันไม่เคยผัสสะมาก พอมันมีความสงบมันก็ติดกับความสงบบางครั้ง แต่พอมาผัสสะมาเกี่ยวข้องกับผู้คนบุคคลโน่นนี่ อะไรที่มันเข้ามานี่บางทีมันไม่ทัน เมื่อเรานั่งสมาธิเนี่ย ถ้าเรานั่งสมาธิเราคิดว่าเรามาปฏิบัตินี่อะไรทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราจะเอาสิ่งเหล่านั้นเป็นครู เป็นเครื่องเรียนรู้ แต่ถ้าเราปฏิบัติไปเราไปติดความสงบใครก๊อกแก๊ก มาลองปองแป้ง ใครลุกใครนั่ง ไว้ในหมู่เงียบพอสงบ บางทีเราก็คางใส่เขาแล้ว ซุ่มขี้บาปมันวะ ซุ่มนี่เราชิตกนรกมันวะ เวลาเขานั่งสมาธิแล้วมาคุยกันมาโขกโขกขะขะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นตนเองตกนรก คนที่เขามาลองปองแปงเขาไม่ได้ตกนรกเขาโมโหเรื่องหัวเล่ามันเถอะ แต่ว่าคนที่นั่งสมาธิ ตนเองก็ตกนรกไป ฉะนั้นบางทีบางครั้งนี่เราจึงต้องมาฝึกตนอยู่กับหมู่คณะนี่ ให้เราได้เห็นอารมณ์ตนเองเวลามันหิว เวลามันเหนื่อยมันเป็นยังไง เวลามันไม่พออกพอใจพระอาจารย์เทศนานพระอาจารย์ให้นั่งตากแดดพระอาจารย์พาเดิน เราก็จะมีความรู้สึกว่าใจเราเนี่ย มันมีกำลังมันเก่งจริงไหมมันเป็นนักรบมันเป็นนักสู้ มันสมกับที่เราว่ามาธุดงค์ไหม อันนี้เป็นเครื่องฝึกนะครับ ครูอาจารย์ที่สำคัญที่สุดคือใคร สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ครูอาจารย์หนึ่งนี่อย่างผมกำลังพูดกำลังเทศครูบาอาจารย์เราอันนี้คือบอกสอนแนะนำอันนี้คือครูอาจารย์ที่ให้ความรู้ให้ความเข้าใจ ครูอาจารย์อีกอย่างหนึ่งที่นี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย ความทุกข์ ความโลภความโกรธความหลงที่มันเกิดขึ้นอันนี้มันเป็นครูสอนเราเนี่ย ให้เราได้รู้ให้เราได้วัด ว่าเราเนี่ยมันโลภขนาดไหนมันโกรธขนาดไหนมันหลงขนาดไหน ครูที่สำคัญที่สุดคือใครอีกทีนี้ ตัวท่านเองเนี่ย คนอื่นจะสอนขนาดไหนจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นท่านทุกข์จนเจียนตาย ท่านเหนื่อยจนใจจะขาด หรือว่าอะไรที่เกิดขึ้นมากมายแต่ถ้าท่านสอนตนเองไม่ได้ ให้เราอดทนให้เราเข้มแข็ง การให้คนอื่นด่าให้คนอื่นดูถูกให้คนอื่นว่านี่ มันไม่เหมือนกับเราด่าตนเองนะ ถ้าเราสามารถด่าตนเองได้สอนตนเองได้ หรือว่าให้ตนเองทำไม่ต้อง ให้ใครมาด่ามาว่าเราทีหลังอันนี้ดีที่สุดแต่ถามว่าสิ่งเหล่านี้มันทำได้หมดไหมมันก็ได้ไม่หมดหรอก ฉะนั้นพวกเราจะต้องเตือนตนเองบอกตนเองสอนตนเองให้ตนเองนี่แหละเป็นครู ครูสอนตนเองเนี่ย มันสอนยากเลยสอนตนเองนี่แม้แต่ผมนี่ บางทีมันก็ไม่อยากทำหรอกสอนคนอื่น สุดคือตัวเราเนี่ยนะ อย่างผมนี่บางทีก็หลง ว่าเราเป็นอาจารย์ จะไปนั่งต่ำกว่าลูกศิษย์ก็ไม่ได้จะไปนั่งข้างหลังลูกศิษย์ก็ไม่ได้ อะไรโยมก็ต้องมาถวายอาจารย์ก่อนเพิ่นว่า เพิ่นโมโหว่ากิเลสเต็มหัวเพิ่น บางทีมันก็หลงเนาะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่จึงมาฝึกเนี่ย มานั่งตากแดดอยู่นี่ก็มาฝึก มาอดมาทน ยามใดสิได้กิน ยามใด แห้งข้าวหนึ่งพอได้เวลาแล้วพอว่า โอ้ยกำลังนอนแสบๆอันนี้มันเป็นเครื่องฝึกฝนให้เราเกิดความเข้มแข็งฉะนั้นให้เราภูมิใจในสิ่งที่เราได้ทำ ในสิ่งที่เราได้ปฏิบัติเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับเรา ให้อดทน ก็จะมีในตัวเรา วันนี้พวกเราได้มาพักที่วัดหนองบัวดง โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์คมสันนะครับท่านพระครู ทรธรรมโสภิต โสพลโอ้กราบขอเข้ามาจะไปโสภิตนน จำชื่อพระครูท่านไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แล้วก็อยากร่วมบุญกับท่านส่วนหนึ่ง ตามกำลังของพวกเรานะครับ แล้วก็พอดี ผมนี่จะโชคดีอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาผมไปอยู่กับครูบาอาจารย์หรือว่าหมู่คณะนี่ท่านจะเมตตาผม ซึ่งเป็นอะไรที่ จะเรียกว่าเป็นบุญ แต่บางครั้งก็อาจจะมีบ้างที่ไม่เข้าใจโน่นนี่ก็เป็นธรรมดาแต่ว่าโดยการไปอยู่ร่วมกันนี้ ถือว่าท่านเมตตาผมมากท่านพระอาจารย์คมสันตั้งแต่ไหนแต่ไร แล้วก็มีพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งพระอาจารย์หน่วย เป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว เคยนิมนต์หลวงตามหาบัวมาที่วัดหนองบัวดงเนี่ย มาทอดผ้าป่าแล้วท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ จะเรียกว่าเคารพนับถือกัน ช่วงสมัยที่ผมยัง ไม่มีอะไรมากแบบ ลำบาก ท่านก็จะเอาข้าวสารท่านบอกว่าท่านบิณฑบาตมาโยมถวายมาโน่นนี่อยู่ผมพระไม่เยอะอาจารย์จรันแล้ววัดผมพระบ่หลายแล้ววะอันนี้ผมขนข้าวสารมาเอาผักมายังมาเอามาถวายอาจารย์ อาจารย์พระหลายโยมหลายอาจารย์ คือสิเดบุญว่าท่านอยากได้บุญนำอาจารย์เพิ่นว่า ถ้าก็ขนพวกข้าวสารขนอาหารอะไรนี่อยู่ใกล้ๆวัดหนองบัวดงวัดป่าหนองบัวดงเป็นลูกศิษย์หลวงตามหาบัว กับท่านพระอาจารย์ก็เมตตา ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นหนี้ท่านอยู่ สุขภาพท่านไม่ค่อยดีด้วย เมื่อก่อนที่จะมาธุดงค์เนี่ยท่านไปหาที่วัด ท่านบอกว่าพระอาจารย์ผมกำลัง สร้างโรงครัวว่างั้น สร้างโรงครัว ยังไม่ได้มีเงินจ่ายค่าช่างเขา เห็นพระอาจารย์ทำบุญที่โน่นที่นี่ ท่านก็คงคิดถึงเนี่ย ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์พอช่วยได้ก็ช่วยหน่อยนะ ไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็ได้ว่างั้น อันนี้ผมก็มาคิดถึงท่านโอ้ยอาจารย์แต่ก่อนท่านก็ขนข้าวสารไม่เฮาเลยว่า ขนผักขนหญ้าไม่เฮา โอ้ทำบุญก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะเดินธุดงค์ไปหนองบัวดงอยู่ เดี๋ยวก็มีโอกาสจะทำบุญกับท่าน ก็เลยว่า ท่านสร้างโรงครัวเป็นหนี้อยู่ประมาณ 50,000 เนี่ยท่านบอก ก็เลยอยากร่วมบุญกับท่านในนามคณะธุดงค์ ทั้งสองวัดนี้นะครับ ในนามคณะธุดงค์วัดละ 30,000 เนาะเอาบุญกับท่าน พวกเราสาธุนะครับสาธุ ทีนี้ถ้าใครอยากต่อยอดโรงครัว กับท่านก็ต่อยอดเด้อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนที่เราให้พรเสร็จอะไรเสร็จจะได้ใช้หนี้ ช่วยค่าโรงครัวท่านเนาะก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลคุณงามความดีทุกบุญทุกอย่าง คุณแม่ร่วมบุญมา 50,000 โอ้คุณแม่อีก 50,000 เอาสาธุก็แบ่งสองวัดเหมือนเดิมเนาะคุณแม่ ก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลโอ้สวงวะบันหนึ่งบันนี้ อยากใช้คำว่าสวงวะ ตัวลอย ได้เป็นบุญ มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนเป็นหนี้ทางใจนะครับ อะไรที่เราได้รับจากครูบาอาจารย์เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่ถึงมันจะมองเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่มันมีคุณค่ากับจิตใจมากกะขอพวกเราได้ดีใจในบุญในกุศลคุณงามความดีนี้ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ทีนี้พระคุณเจ้าหันหน้าออกไปเดี๋ยวจะให้ต่อยอดทีหลังนะท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ทำท่านเตรียมออกมาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รับพรกรวดน้ำก่อนนะ ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา อินติโย วิวันจันตุสัพ วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกา วะอภิวันทนาสีเลสเนจังวุตตัง จัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัต ยสวัตโก ภรวัตโก วันวัต วัตโก โหตุสัพพันธาตุกโร กัปยาเวลา กาสาตุจุปัฏฐวาอเนกา ตรายาปิวินาศสันตุจเตสัสสาชยสิติทนัง ปังโสทิภคยังสุขังปรังสิริอาน โนจะโภคังวุติจยาสวาสัตวัน จะเสียวสิทธิภวันตุเตภวตุสาพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ านุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพ พรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรัก วัตตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต ปฏิสังขายโยนิโสปินทปา